สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเรื่องราวจากแหล่งข้อมูลที่น่าสนใจนะคะ วันนี้เรามีประเด็นที่แบบต้องบอกว่าโห ทึ่งมากๆเลยค่ะ อยู่ในมือ
ครับผม
เป็นการเชื่อมโยงสิ่งที่ดูเหมือนจะอยู่คนละโลกกันเลยนะคะ ตั้งแต่นพลักษณ์หรือ Enneagram เครื่องมือทำความเข้าใจคนที่หลาย ๆ คนน่าจะคุ้นเคยกันดี
ครับ
ไปจนถึงหลักธรรมที่ลึกซึ้งในพุทธศาสนาอย่างขันธ์ห้าแล้วก็ปฏิจจสมุปบาท
ครับผม
แถมนะคะยังไปเกี่ยวกับลำดับเลขฟิโบนัชชีในทางคณิตศาสตร์อีกด้วย ทั้งหมดนี้คือมาจากบทสนทนาชุดหนึ่งที่เราได้มาค่ะ
โห ฟังดูน่าสนใจมากครับ มันเชื่อมกันได้ยังไงเนี่ย
ใช่ไหมคะ คือการพูดคุยของเราครั้งนี้นะคะ ก็จะพาไปสำรวจความเชื่อมโยงที่ว่านี่แหละค่ะ เราจะลองเริ่มจากการทำความเข้าใจรูปแบบของตัวตน แรงจูงใจผ่านมุมมองนพลักษณ์ก่อน
ครับ
แล้วค่อยๆ ขยับไปสู่การมองเห็นกระบวนการที่อยู่เบื้องหลังความคิดพฤติกรรมของเรา ผ่านสายตาของพุทธธรรม
อ่าฮะ
แล้วอาจจะพบว่า เอ๊ะ แม้แต่ลำดับตัวเลขที่เราเห็นในธรรมชาติทั่วไปเนี่ย ก็อาจจะสะท้อนหลักการพื้นฐานบางอย่างที่คล้ายๆกันอยู่ค่ะ
ครับ คือประเด็นสำคัญของการสำรวจครั้งนี้เนี่ย มันไม่ใช่แค่การทำความรู้จักแต่ละเรื่องแบบแยกส่วนกันไปนะครับ
ค่ะ
แต่เราพยายามจะสังเคราะห์มุมมองเหล่านี้เข้าด้วยกัน เพื่อให้เห็นภาพรวมที่มันใหญ่ขึ้นว่า เอ๊ะ ศาสตร์ที่ดูมันต่างกันจังเลยเนี่ย มันอาจจะกำลังชี้ไปที่ความจริงพื้นฐานบางอย่างที่เหมือนกันหรือเปล่า
ความจริงเกี่ยวกับอะไรคะ
ก็เกี่ยวกับธรรมชาติของจิตใจ ความเป็นจริง แล้วก็แนวทางที่เราจะใช้ชีวิตอยู่บนโลกนี้ได้แบบเท่าทัน แล้วก็มีความสุขสงบมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
หัวใจสำคัญที่เราอาจจะวนกลับมาพูดถึงกันบ่อยๆ น่าจะเป็นแนวคิดที่ว่ากระบวนการคือความจริง ผลลัพธ์คือมายา ซึ่งเดี๋ยวเราจะค่อยๆ คลี่คลายความหมายกันไปครับ
โห น่าสนใจมากค่ะ กระบวนการคือความจริง ผลลัพธ์คือมายา งั้นเรามาเริ่มแกะรอยจากนพลักษณ์กันก่อนเลยนะคะ
ครับผม
จากข้อมูลที่มีเนี่ยนพลักษณ์มันเหมือนเป็นแผนที่ใช่ไหมคะ ที่ช่วยให้เราเข้าใจแรงจูงใจลึกๆ ที่ขับเคลื่อนคนเรา ซึ่งมี 9 แบบหลัก
ใช่ครับ มันจะต่างจากการดูแค่บุคลิกภาพภายนอกแหละ คือมันมองลึกลงไปเลยว่า อะไรคือความกลัว ความต้องการ หรือความเชื่อหลักๆ ที่อยู่ข้างหลังพฤติกรรมนั้น
ๆ อ๋อ อย่างเช่น ลักษณ์หนึ่งที่แบบมุ่งมั่นทำสิ่งที่ถูกต้องมากๆ เพราะว่าลึกๆอาจจะกลัวความผิดพลาด
ๆ ประมาณนั้นครับ หรือคนรักสองที่เป็นผู้ช่วยเหลือ ก็อาจจะเพราะต้องการเป็นที่รักมากๆ กลัวการถูกปฏิเสธ
ค่ะ หรือลักษณ์เจ็ดที่ดูรักสนุกสนานตลอดเวลา ก็อาจจะต้องการอิสระแล้วก็กลัวความทุกข์มาก
ใช่เลยครับ ทีนี้พอลองเชื่อมโยงดูนะครับว่า รูปแบบแรงจูงใจเหล่านี้มันน่าจะเกี่ยวกับกองสัญญา กับสังขารในขันธ์ห้าหรือเปล่าคะที่เป็นเรื่องการจำการตีความแล้วก็การปรุงแต่งความคิด ที่มันผลักดันพฤติกรรมออกมา โห เป็นการเชื่อมโยงที่มองเห็นแก่นสำคัญเลยครับ
ใช่เลยครับ ถ้าเรามองนพลักษณ์ผ่านกรอบของพุทธจิตวิทยาแล้วก็ขันธ์ห้าเนี่ย มันสัมพันธ์อย่างยิ่งเลยครับกับสัญญาขันธ์ขันธ์คือการจำการให้ความหมาย
ใช่ครับ กระบวนการจำได้หมายรู้ การให้ความหมาย การตีความต่อสิ่งต่างๆ ที่เราเจอ สะสมเป็นคลังข้อมูลข้างใน แล้วก็สังขารขันธ์ที่หมายถึงกระบวนการปรุงแต่งทางความคิด เจตนา แรงจูงใจ หรือปฏิกิริยาตอบสนองต่อสิ่งที่สัญญาจำหมายไว้นั่นแหละครับ
อ๋อสองขันธ์นี้
ครับสองขันธ์นี้ทำงานประสานกันตลอดเวลา ซ้ำๆย้ำๆจนมันก่อตัวเป็นรูปแบบหรือลักษณ์ที่เราสังเกตเห็นได้นั่นเองครับ
อย่างที่ยกตัวอย่างตะกี้ ลักษณ์หนึ่งก็อาจจะมีการทำงานของสัญญาที่จำแนก ดีชั่ว ถูกผิดไว้ชัดเจนมาก
ครับ แล้วสังขารก็จะปรุงแต่งให้เกิดแรงผลักดัน หรือเจตนาที่จะต้องทำสิ่งที่ถูกต้องอยู่เสมอ
หรือลักษณ์สามที่สัญญาอาจจะจำหมายว่า คุณค่าคือความสำเร็จการยอมรับ
ใช่ครับ สังขารก็จะสร้างแรงขับ ให้ต้องสร้างภาพลักษณ์แห่งความสำเร็จ เพื่อให้ได้รับการยอมรับ
แม้กระทั่งเวทนาขันธ์หรือความรู้สึกสุขทุกข์เฉยๆ ก็มีส่วนสำคัญด้วยหรอคะ
มีส่วนสำคัญมากครับ แต่ละลักษณ์ก็มีรูปแบบการตอบสนองต่อเวทนาที่ต่างกันไป อย่างลักษณ์7ก็จะมีแนวโน้มจะหนีความทุกข์แสวงหาความสุข
ค่ะ
ในขณะที่ลักษณ์4อาจจะดำดิ่งหรือจมอยู่กับความรู้สึกบางอย่างนั้นนานกว่าลักษณ์อื่น
แปลว่าลักษณ์ต่างๆ ที่เราเห็นเนี่ย มันไม่ใช่ตัวตนที่แบบตายตัวหรือเป็นเราอย่างแท้จริงหรอคะ แต่เป็นเหมือนแค่ผลผลิตหรือรูปแบบพฤติกรรมที่เกิดจากกระบวนการทำงานของจิต ที่มีสัญญากับสังขารเป็นตัวขับเคลื่อนหลักทำงานซ้ำๆจนกลายเป็นความเคยชิน
ใช่ครับ อาจจะเรียกว่าวาสนาในทางธรรมก็ได้
อ้าว ถ้าเป็นอย่างนั้นจริง ก็หมายความว่านพลลักษณ์น่าจะเปลี่ยนแปลงได้ หรืออย่างน้อยเราก็ไม่จำเป็นต้องถูกจำกัดอยู่ในกรอบของลักษณ์นั้นเสมอไป
ถูกต้องครับ นั่นคือความเข้าใจที่ตรงประเด็นมาก ๆ เลย และเป็นหัวใจสำคัญของการนำนพลลักษณ์มาใช้ในเชิงพัฒนาตนเอง หรือในมุมมองทางธรรมเลยครับ
ค่ะ
เพราะนพลักษณ์หรือรูปแบบพฤติกรรมและแรงจูงใจเหล่านี้ มันไม่ใช่ตัวตนแท้จริงที่เป็นแก่นสารถาวร หรืออัตตานะครับ แต่มันเป็นเพียงรูปแบบของจิตที่ปรุงแต่งหรือสังขารธรรม
อ๋อ มันเป็นสังขารธรรม
ครับ ซึ่งมันเกิดขึ้นเพราะมีเหตุปัจจัยต่างๆ มาประชุมกัน ตามหลักพุทธศาสนาแล้ว สิ่งใดเกิดขึ้นเพราะอาศัยเหตุปัจจัย สิ่งนั้นย่อมไม่เที่ยง หรืออนิจจัง เปลี่ยนแปลงไปตามเหตุปัจจัย และไม่มีตัวตนที่แท้จริงของมันเอง คือเป็นอนัตตา สามารถดับไปได้เมื่อเหตุปัจจัยเปลี่ยนไปหรือดับไป
เพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงหรือเป็นอิสระจากกรอบของลักษณ์นั้นได้จริง
ใช่ครับ เครื่องมือสำคัญที่พระพุทธเจ้าทรงค้นพบ และชี้แนะไว้เพื่อการนี้ก็คือการเจริญสติ คือความระลึกรู้ตัวในปัจจุบันขณะ และปัญญาคือความเข้าใจสภาวะธรรมตามความเป็นจริง
ๆ ค่ะ สติกับปัญญา
ครับ เมื่อเราฝึกฝนสติปัญญาให้มีกำลังมากขึ้น เราจะเริ่มมองเห็นวงจรการทำงานของจิตที่มันสร้างรูปแบบเหล่านี้ขึ้นมา
เห็นวงจร
ครับ เช่น เมื่อมีเวทนาหรือความรู้สึกเกิดขึ้น มันอาจจะไปกระตุ้นตัณหา คือความอยาก ความไม่อยาก ซึ่งนำไปสู่อุปทานความยึดมั่นถือมั่น และก็ก่อรูปเป็นภพหรือสภาวะความเป็นตัวตนในรูปแบบนั้นๆ ไป
ค่ะ
เมื่อสติปัญญามันเห็นวงจรนี้ได้อย่างชัดเจนตามความเป็นจริง จิตก็จะคลายจากความยึดถือในรูปแบบนั้น ไม่ตกเป็นทาสของมันอีกต่อไป
อ๋อ เพราะความยึดถือหรืออุปทานมันลดลง
ครับ รูปแบบของลักษณ์นั้นๆ ก็จะค่อยๆ เสื่อมกำลังลง กิเลสที่เคยผูกพันอยู่กับลักษณ์นั้น ก็เบาบางลง และความเคยชินหรือวาสนาเดิมๆ ก็จะค่อยๆ จางหายไป เปิดทางให้คุณลักษณะที่ดีงามอื่นๆ ได้ปรากฏขึ้นมาแทนครับ
เข้าใจมากขึ้นเลยค่ะ แสดงว่าการรู้ทันกระบวนการภายในนี่เองที่เป็นกุญแจสำคัญ ทีนี้ในข้อมูลที่เราได้มา มีการพูดถึงเครื่องมือหลักในการฝึกสติปัญญาที่พระพุทธเจ้าทรงมอบไว้คือ อานาปานสติ หรือการกำหนดรู้ลมหายใจ ดูเหมือนจะเป็นการปฏิบัติที่แบบครอบคลุมมากๆเลยนะคะ
ใช่ครับ อานาปานสติเนี่ยถือเป็นกรรมฐานกองหลักที่พระพุทธเจ้าทรงสรรเสริญไว้มากเลย แล้วก็ทรงปฏิบัติด้วยพระองค์เอง จนกระทั่งบรรลุธรรม
ค่ะ ว่ากันว่าสามารถพัฒนาได้ทั้งสติ สมาธิแล้วก็ปัญญา ตั้งแต่ระดับพื้นฐานไปจนถึงระดับสูงเลย ตรงนี้มันทำงานยังไงคะในการช่วยให้เราเห็นกระบวนการที่ว่านี้
ครับ คือความพิเศษของอานาปานสติ มันเป็นธรรมชาติ เป็นสิ่งที่เรามีอยู่แล้วตลอดเวลา
อืม
คือลมหายใจของเรานี่แหละครับ
ค่ะ หายใจเข้าออก
ครับ การตามรู้ลมหายใจเข้าออกอย่างต่อเนื่องนั้น มันเป็นฐานที่มั่นคงมากๆ ในการพัฒนาคุณธรรมต่างๆ ไปตามลำดับเลยครับ เริ่มจากการใช้ลมหายใจเป็นเครื่องผูกจิตให้อยู่กับปัจจุบันขณะ พัฒนาสติคือความระลึกรู้ และสมาธิคือความตั้งมั่นของจิตก่อน
ให้จิตนิ่ง ๆ มีกำลังก่อน
ใช่ครับ เมื่อจิตเริ่มสงบ ตั้งมั่น มีกำลัง ก็จะเกิดความพร้อมที่จะเห็นสภาวธรรมต่างๆ ตามความเป็นจริง หรือเกิดปัญญานั่นเอง
ค่ะ
การปฏิบัติมันก็จะละเอียดขึ้นไปตามลำดับนะครับ เช่น เริ่มจากรู้ลมหายใจยาวสั้น อันนี้เป็นส่วนของกาย หรือกายานุปัสสนา
ค่ะ
ไปสู่การรับรู้เวทนา คือความรู้สึกที่เกิดร่วมกับการหายใจ และสภาวะจิต อันนี้เป็นเวทนานุปัสสนา
ละเอียดขึ้นไปอีก
ครับ แล้วก็การรู้ทันสภาวะของจิตที่มันปรุงแต่งไปต่างๆ นานา อันนี้เป็นจิตตานุปัสสนา
ค่ะ
และท้ายที่สุดคือการเห็นความจริงของธรรมทั้งปวง คือเห็นความไม่เที่ยงหรืออนิจจัง ความเป็นทุกข์หรือทุกขัง ความไม่ใช่ตัวตนหรืออนัตตา ของรูป เวทนา สัญญา สังขาร วิญญาณ ที่มันปรากฏแก่จิต อันนี้เป็นธรรมานุปัสสนา
โห ครบทั้งสติปัฏฐาน 4 เลยนะคะเนี่ย
ใช่แล้วครับ เมื่อจิตมันตั้งมั่นอยู่กับการตามรู้ลมหายใจ สังขารเก่าๆ หรือรูปแบบความคิด ความเชื่อ แรงจูงใจที่เป็นรากฐานของลักษณ์ของอัตตา ของความยึดมั่นต่างๆ เนี่ย มันจะค่อยๆ ปรากฏให้เห็นเอง
อ๋อ มันจะผุดขึ้นมาให้เราเห็น
ใช่ครับ เมื่อสติรู้ทันการปรากฏนั้น โดยไม่เข้าไปปรุงแต่งต่อ ไม่ตัดสิน ไม่ยึดถือ สังขารนั้นมันก็จะแสดงความไม่เที่ยง แล้วก็ดับไปตามธรรมชาติของมัน
ค่ะ ค่ะ
จิตจึงค่อยๆ เรียนรู้และยอมรับความจริงว่า อ๋อ ทุกสิ่งมันเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัย ไม่มีอะไรเป็นของเรา หรือเป็นตัวตนของเราอย่างแท้จริง การฝึกเช่นนี้จึงเป็นการค่อยๆ ถอดถอน ความยึดมั่นในรูปแบบเดิมๆ และเปิดพื้นที่ให้ปัญญาทำงานได้อย่างอิสระมากขึ้นครับ
มีอีกประเด็นหนึ่งค่ะจากบทสนทนาที่ ดิฉันคิดว่าน่าสนใจมากเลย คือมีการตั้งข้อสังเกตว่า จุดร่วมหรืออาจจะเป็นเหมือนประตูบานแรก ที่จะเปิดไปสู่องค์ธรรมต่างๆ ที่จะนำพาไปสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งหรือความหลุดพ้น อาจจะเป็นปิติหรือความอิ่มเอิบใจที่เกิดจากการปฏิบัติภาวนา มุมมองนี้น่าสนใจนะคะ มันมีความสำคัญอย่างไรในเส้นทางการฝึกฝนจิตคะ
เป็นข้อสังเกตที่แหลมคมแล้วก็มีนัยสำคัญมากครับ ในพระสูตรหลายแห่งพระพุทธองค์ก็ทรงยืนยันถึงบทบาทสำคัญของปิติหรือปีตินะครับ ซึ่งหมายถึงความอิ่มเอิบใจ ความซาบซ่านใจที่เกิดจากธรรม หรือจากการที่จิตเริ่มสงบจากกิเลสนิวรณ์
ไม่ใช่ความสุขทางโลกที่อิงกับรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสภายนอกนะคะ
ใช่ครับ ไม่ใช่แบบนั้น ปิติเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อจิตได้สัมผัสกับความสงบ ความโปร่งเบา หรือธรรมชาติที่บริสุทธิ์ภายในตัวเอง
ค่ะ
พระองค์ตรัสถึงลำดับในการพัฒนาจิตไว้เลยครับว่า ปิติเป็นปัจจัยให้เกิดปัสสัทธิ คือความสงบกายสงบใจ ปัสสัทธิเป็นปัจจัยให้เกิดสุข สุขเป็นปัจจัยให้เกิดสมาธิ คือจิตตั้งมั่น
แล้วสมาธิก็เป็นฐานที่มั่นคงให้เกิดปัญญาเห็นตามความเป็นจริง
ถูกต้องครับ ดังนั้นลำดับคร่าวๆก็คือ ปิติ ไปปัสสัทธิ ไปสุข ไปสมาธิ แล้วก็ปัญญาจนถึงวิมุตติ คือความหลุดพ้น
หูจะเห็นว่าปิตินี่อยู่ช่วงต้นๆเลยนะคะ ของกระบวนการเปิดจิตสู่ความเข้าใจที่ลึกซึ้งจริง
ใช่ครับ ปิติปรากฏอยู่ในองค์ธรรมสำคัญหลายหมวดเลย อย่างเป็นหนึ่งในโพชฌงค์7ที่เรียกว่าปิติสัมโพชฌงค์เป็นองค์ประกอบสำคัญในฌานสมาบัติระดับที่1ถึง3ด้วย แล้วก็เป็นขั้นที่ 5 ในอานาปานสติ 16 ขั้นด้วยครับ ศึกษาอยู่ย่อมรู้ชัดซึ่งปิติ
ๆ อ๋อค่ะ
มันทำหน้าที่เหมือนเป็นน้ำหล่อเลี้ยงนะครับ ให้ผู้ปฏิบัติมีกำลังใจ เห็นคุณค่าของการภาวนา เป็นเหมือนสะพานเชื่อมจากความสุขที่ต้องอิงอาศัยสิ่งภายนอก หรือโลกียะ ไปสู่ความสุขที่ประณีตกว่าจากภายในหรือโลกุตระ
ทำให้จิตเห็นว่าความสุขที่แท้จริงนั้น ไม่จำเป็นต้องพึ่งพาสิ่งเร้าภายนอกเสมอไป
ใช่เลยครับ แต่สิ่งสำคัญที่ต้องระลึกไว้ก็คือ แม้ปิติจะเป็นประตูที่สำคัญ ก็ไม่ควรหลงติดอยู่ในรสชาติของปิตินั้น
อ๋อ ต้องรู้ทันด้วยไม่ใช่ไปติด
ครับ ผู้ปฏิบัติจะต้องมีสติรู้ทันปิติ เห็นการเกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไปของมัน จนกระทั่งจิตสามารถคลายจากความยึดติดในปิติ กลายเป็นอุเบกขา คือความวางเฉยที่เป็นกลาง
ค่ะ
อันเป็นสภาวะจิตที่ประณีตและมั่นคงกว่า ซึ่งเป็นฐานที่เหมาะสมที่สุดสำหรับการเจริญปัญญาต่อไปครับ
ฟังดูแล้วยิ่งเห็นภาพชัดเจนเลยค่ะว่า ทุกอย่างมันเชื่อมโยงกันเป็นกระบวนการจริง ๆ นะคะ ตั้งแต่การเข้าใจรูปแบบของตัวเอง ผ่านนพลักษณ์ การเห็นกลไกของขันธ์ห้า การฝึกฝนด้วยอานาปานสติ จนเกิดสภาวธรรมอย่างปิติ ทีนี้มาถึงจุดที่ดิฉันว่า โห ทึ่งมากในบทสนทนานี้ คือการลากเส้นไปเชื่อมกับลำดับเลขฟิโบนัชชี
ครับครับ ที่เราพบเห็นได้ในธรรมชาติเยอะแยะเลย
ใช่ค่ะ อย่างกลีบดอกไม้ เกลียวของเปลือกหอย หรือก้นหอย กฎของมันง่ายมากเลยคือ ตัวเลขถัดไปเท่ากับผลบวกของ 2 ตัวก่อนหน้า เริ่มจาก 0 1 ก็จะได้ 1 2 3 5 8 13 ไปเรื่อยๆ
ครับ
พอมองกฎง่ายๆของฟิโบนัชชีแบบนี้ มันทำให้ดิฉันอดนึกถึงหลักปฏิจจสมุปบาทที่เราเพิ่งคุยกันไปไม่ได้เลยนะคะ
ครับครับ ที่ว่า อิมสมิงสติ อินังโหติ
ใช่ค่ะ เมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมีโหมันดูคล้ายกันอย่างน่าประหลาดใจจริง ๆ นะคะ
เป็นการเปรียบเทียบที่ โอ้โห เผยให้เห็นความงามและความลึกซึ้งของกฎธรรมชาติได้อย่างน่าสนใจมากครับ การมองเห็นความคล้ายคลึงระหว่างลำดับฟิโบนัชชีกับหลักปฏิจจสมุปบาทเนี่ย เป็นการมองเห็นโครงสร้างของการเป็นไป หรือ pattern of becoming ที่คล้ายกันในระดับที่เป็นกฎเกณฑ์พื้นฐานเลยทีเดียว
โครงสร้างของการเป็นไป
ใช่ครับ ลำดับฟิโบนัชชีบอกเราว่า สภาวะปัจจุบันหรือ FN เนี่ย เป็นผลมาจากปฏิสัมพันธ์ของสภาวะก่อนหน้า 2 ลำดับคือ FN ลบ1บวก FN ลบ2ใช่ไหมครับ
ค่ะค่ะ
มันไม่มีตัวเลขใดเกิดขึ้นมาลอยๆ โดยไม่มีที่มา แต่ละตัวเลขสืบเนื่องมาจากตัวเลขก่อนหน้า มันสะท้อนหลักการสำคัญของปฏิจจสมุปบาท ที่พระพุทธเจ้าทรงอธิบายการเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องของสรรพสิ่งตามเหตุปัจจัยว่า อิมสมัสสุปปาทา อิทางอุปัชชัชติ เพราะสิ่งนี้เกิดขึ้น สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น ถูกต้องครับ ทุกๆขั้นตอนในวงจรปฏิจจสมุปบาท เช่น เพราะมีอวิชชาความไม่รู้เป็นปัจจัย จึงมีสังขารการปรุงแต่ง เพราะมีสังขารเป็นปัจจัย จึงมีวิญญาณการรับรู้ ต่อเนื่องไปจนถึงความทุกข์ทั้งปวง
มันคือกระบวนการสืบเนื่องของเหตุและผลที่สัมพันธ์กันเป็นลูกโซ่ไม่ขาดสายเลย
ใช่ครับ ไม่มีองค์ประกอบใดในวงจรนี้สามารถเกิดขึ้น หรือดำรงอยู่ได้โดยลำพัง มันต้องอาศัยองค์ประกอบอื่น ๆ เป็นปัจจัยเสมอ เช่นเดียวกับตัวเลขแต่ละตัวในลำดับฟีโบนัชชีที่เป็นผลรวมของสองตัวก่อนหน้า
ค่ะ
และมันไม่ใช่แค่การเกิดซ้ำแบบเดิมนะครับ แต่มันเป็นการคลี่คลาย ขยายตัว สืบเนื่อง และวิวัฒน์ออกจากสิ่งที่มีอยู่เดิม โดยยังคงรักษาความสัมพันธ์เชิงโครงสร้างภายในไว้
คล้ายกับการหมุนเวียนของชีวิตในสังสารวัฏ
ใช่เลยครับ ที่ทุกขณะจิตทุกประสบการณ์ เป็นผลมาจากเหตุปัจจัยในอดีตและขณะก่อนหน้า และในขณะเดียวกันก็กำลังสร้างเหตุปัจจัยสำหรับอนาคตและขณะถัดไป ไม่มีตัวตนที่เป็นแก่นสารถาวรอยู่เบื้องหลัง มีแต่กระบวนการแห่งเหตุและผลที่ไหลเวียนเปลี่ยนแปลงไปอย่างไม่หยุดยั้งเท่านั้น
การเปรียบเทียบนี้ยิ่งทำให้แนวคิดกระบวนการคือความจริงผลลัพธ์คือมายา ที่เราเกริ่นไว้ตอนต้น ชัดเจนขึ้นไปอีกเลยนะคะ เหมือนกับว่าตัวเลข 13 ในลำดับฟิโบนัชชีมันไม่ได้มีอยู่จริงแบบโดดๆ แต่เป็นแค่ภาพณจุดหนึ่งของกระบวนการที่มาจาก 5 กับ 8 และกำลังจะต่อไปเป็น 21
ถูกต้องแม่นยำเลยครับ ประโยคที่ว่ากระบวนการคือความจริง ผลลัพธ์คือมายา นี่เป็นการสรุปรวบยอดความเข้าใจในระดับปรมัตถ์หรือความจริงสูงสุดทางพุทธศาสนาเลยก็ว่าได้ครับ
ค่ะ
ในความเป็นจริงของธรรมชาติ หรือสภาวะธรรมนั้น ไม่มีสิ่งของหรือ things หรือตัวตนหรือ entities ที่ดำรงอยู่ได้อย่างอิสระเป็นตัวของตัวเองอย่างแท้จริงนะครับ มันมีแต่กระบวนการหรือ processes หรือความเป็นไปหรือ becoming ที่เกิดขึ้นจากการไหลรวมประชุมพร้อมและดับไปของเหตุปัจจัยต่างๆ ที่สัมพันธ์ซ้อนทับกันอย่างสลับซับซ้อนและต่อเนื่อง
ความจริงแท้จึงอยู่ที่กระบวนการแห่งการเกิดขึ้น ตั้งอยู่ดับไป หรือการสืบเนื่องแห่งเหตุปัจจัยนั่นเอง
ใช่ครับ ส่วนสิ่งที่เรามักรับรู้หรือเรียกขานกันว่า เป็นผลลัพธ์หรือ results เช่น ดอกไม้สักดอก ตัวตนของเรา ความสำเร็จในหน้าที่การงาน หรือแม้แต่ตัวเลข 13 ในลำดับฟิโบนัชชี
ค่ะ
มันเป็นเพียงภาพตัดขวางชั่วขณะ หรือ snapshot ที่จิตของเราสร้างกรอบ หรือหยุดเวลาของกระบวนการนั้นไว้ เพื่อให้เราสามารถรับรู้ เข้าใจ จัดการ หรือสื่อสารเกี่ยวกับมันได้ง่ายขึ้น
แต่มันไม่ใช่ความจริงแท้ที่หยุดนิ่ง ถาวรหรือดำรงอยู่ได้ด้วยตัวมันเอง
ถูกต้องครับ ดอกไม้ที่เราเห็นวันนี้ก็ไม่ใช่ดอกเดียวกับเมื่อวาน และพรุ่งนี้ ตัวเราในวันนี้ก็ไม่ใช่คนเดียวกับเมื่อปีที่แล้ว เลข 13 ก็เป็นเพียงจุดพักสายตาชั่วคราวในกระบวนการที่ไม่สิ้นสุด ที่จะต่อไปเป็น 21 34 55
ดังนั้นผลลัพธ์เหล่านี้จึงเปรียบเสมือนมายาหรือ illusion เหรอคะ
ใช่ครับ หรือภาพปรากฏชั่วคราวที่สะท้อนกระบวนการอันเป็นพลวัตและไม่เคยหยุดนิ่ง ซึ่งเป็นความจริงที่อยู่เบื้องหลังตั้งหากครับ
โห พอเข้าใจแบบนี้แล้วการมองโลกและการใช้ชีวิตประจำวันน่าจะเปลี่ยนไปเลยนะคะ ถ้าเราตระหนักอยู่เสมอว่าทุกอย่างเป็นเพียงกระบวนการของเหตุปัจจัยที่ไหลไป เราอาจจะไม่ต้องแกว่งไปมาอย่างรุนแรงกับสิ่งที่มากระทบ หรือที่เรียกว่าโลกธรรม8
ครับ มีลาภเสื่อมลาภ มียศเสื่อมยศ มีสรรเสริญ มีนินทา มีสุข มีทุกข์
ใช่ค่ะใช่ เพราะเราเห็นว่าสิ่งเหล่านี้มันเป็นแค่ผลลัพธ์ชั่วคราวของกระบวนการ ไม่ใช่สิ่งสุดท้ายหรือสิ่งตายตัว
ใช่ครับ นั่นคือประโยชน์โดยตรงของการเข้าใจความจริงข้อนี้เลย เมื่อเราเข้าใจและยอมรับว่าทุกสิ่งเป็นกระบวนการ จิตของเราย่อมมีแนวโน้มที่จะหวั่นไหวต่อความผันผวนของโลกธรรมน้อยลง เพราะเห็นว่ามันเป็นเพียงค่าชั่วคราวในสมการที่ซับซ้อนของชีวิต
ไม่ใช่จุดสิ้นสุด ไม่ใช่ตัวกำหนดคุณค่าที่แท้จริงของเรา
ครับ เมื่อจิตไม่แกว่งไปตามผลลัพธ์ที่ปรากฏ มันก็จะมีความสงบ หรือสมถะ มีความตั้งมั่น มีความใส ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญให้ปัญญาหรือวิปัสสนาทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ
อ๋อ ปัญญาที่เกิดจากจิตที่สงบนี้
ครับ จะสามารถมองเห็นภาพของเหตุปัจจัยต่างๆ ได้ชัดเจนขึ้น สามารถวิเคราะห์ แยกแยะ และเข้าใจโครงสร้างความสัมพันธ์ของเหตุและผลที่ก่อให้เกิดสถานการณ์นั้น ๆ ได้
ค่ะ
เมื่อเห็นเหตุปัจจัยชัดเจน เราก็สามารถที่จะเข้าไปร่วมสร้างเหตุ หรือปรับปรุงกระบวนการได้อย่างตรงจุดมากขึ้น แทนที่จะเสียพลังงานไปกับการดีใจหรือเสียใจกับผลลัพธ์ที่เป็นเพียงปลายทางชั่วคราว
ถ้าผลลัพธ์ออกมาดี ก็รู้ว่าเป็นเพราะเหตุปัจจัยอะไร และจะรักษาหรือต่อยอดเหตุปัจจัยนั้นอย่างไร
ใช่ครับ ถ้าผลลัพธ์ไม่เป็นที่น่าพอใจ ก็สามารถใช้ปัญญาพิจารณาว่า เหตุปัจจัยใดที่ควรแก้ไขหรือปรับปรุง โดยไม่จมอยู่กับความผิดหวังหรือโทษตัวเองหรือผู้อื่น
นี่คือสภาวะที่จิตอยู่กับปัจจุบันขณะ ซึ่งเป็นกระบวนการที่แท้จริง แต่ปัญญามองเห็นความเชื่อมโยงครอบคลุมไปถึงอดีตคือเหตุ และอนาคตคือผลที่อาจเกิดขึ้นได้อย่างเป็นอิสระ
ถูกต้องครับ
วุกวามมากเลยค่ะ เหมือนการเป็นอยู่กับปัจจุบัน แต่ปัญญาอยู่เหนือกาลเวลาทำให้เราสามารถดำเนินชีวิตหรือร่วมประกอบเหตุในแต่ละวัน ได้อย่างมีสติ รู้ว่าทุกการกระทำคำพูดความคิด คือการหว่านเมล็ดพันธุ์ลงไปในกระบวนการ พร้อมที่จะเรียนรู้ ปรับตัว และร่วมเต้นรำไปดับกระแสทานแห่งความเป็นจริงอย่างรู้เท่าทัน และสง่างามมากขึ้นนะคะ
ครับผม
ค่ะพอเราได้ไล่เรียงความเชื่อมโยงกันมาตั้งแต่นพลักษณ์ซึ่งเป็นเหมือนรูปแบบของแรงจูงใจและพฤติกรรมที่สัมพันธ์กับสัญญา และสังขารในขันธ์ห้าแล้วก็มาตระหนักว่ารูปแบบเหล่านี้มันไม่คงที่ เปลี่ยนแปลงได้ และเราสามารถเป็นอิสระจากมันได้ ผ่านการฝึกฝนสติและปัญญา โดยมีอานาปานสติเป็นเครื่องมือสำคัญ และอาจมีปิติเป็นเหมือนประตูบานแรกที่เปิดให้เราสัมผัสความสุขที่ลึกซึ้งจากภายใน
ใช่ครับ และการที่เราได้เห็นการเปรียบเทียบที่น่าสนใจ ระหว่างกฎของฟิโบนัชชีที่ว่าตัวถัดไปคือผลบวกของสองตัวก่อนหน้า กับหลักปฏิจจสมุปบาท ที่ว่า เพราะสิ่งนี้มีสิ่งนี้จึงมี ก็ยิ่งช่วยตอกย้ำภาพให้ชัดเจนขึ้นว่า ทุกสรรพสิ่งในธรรมชาติ ล้วนเป็นกระบวนการที่สืบเนื่องมาจากเหตุปัจจัยสัมพันธ์กัน
ไม่มีสิ่งใดเลยที่สามารถเกิดขึ้น หรือดำรงอยู่ได้โดยลำพังอย่างแท้จริง
ครับ ซึ่งทั้งหมดนี้ได้นำเรามาสู่แก่นคำคิดสำคัญของการสำรวจครั้งนี้ นั่นคือ กระบวนการคือความจริง ผลลัพธ์คือมายา
ค่ะ การทำความเข้าใจและน้อมนำความจริงข้อนี้เข้ามาสู่ใจอย่างลึกซึ้ง จะเป็นเครื่องช่วยให้เรามีจิตใจที่มั่นคงไม่หวั่นไหวไปกับความขึ้นลงของโลกธรรม8สามารถดำรงอยู่กับปัจจุบันขณะ ซึ่งเป็นกระบวนการที่แท้จริงได้อย่างมีสติ
และใช้ปัญญาในการทำความเข้าใจเหตุปัจจัยเพื่อร่วมสร้างสรรค์อนาคตที่ดีงามต่อไป โดยไม่จำเป็นต้องไปยึดติดกับผลลัพธ์ ซึ่งเป็นเพียงภาพปรากฏชั่วคราวที่เปลี่ยนแปลงได้เสมอ
ถูกต้องครับ ไม่ต้องไปยึดติดกับผลลัพธ์ที่มันเปลี่ยนได้ตลอดเวลา ซึ่งท้ายที่สุดแล้วความเข้าใจทั้งหมดนี้ ก็น่าจะนำไปสู่การใช้ชีวิตประจำวันอย่างมีสติรู้ตัวมากขึ้น ไม่หวั่นไหวง่าย พร้อมที่จะเรียนรู้ ปรับปรุงแก้ไข หรือต่อยอดไปตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงตรงหน้าทำให้เราสามารถเผชิญกับความท้าทายต่างๆ ในชีวิตด้วยจิตใจที่สงบและเป็นอิสระได้มากยิ่งขึ้นนะคะ
ครับ และจากแนวคิดที่เราได้ร่วมกันสำรวจมา ทั้งเรื่องธรรมชาติที่ดำเนินไปตามกระบวนการแห่งเหตุปัจจัย หรือแนวคิดที่บางครั้งถูกกล่าวถึงว่า ธรรมชาติกำลังรู้ตัวเอง ผ่านสิ่งมีชีวิต หรือจิตกับจักรวาลอาจเป็นภาพสะท้อนของกันและกัน
ค่ะ
มันก็ชวนให้เกิดคำถามที่น่าสนใจทิ้งท้ายไว้ให้เราได้ขบคิดต่อเป็นการบ้านนะครับ
คำถามอะไรคะ น่าสนใจจัง
คือ ถ้าการเข้าใจตัวเองอย่างลึกซึ้งที่สุด อาจหมายถึงการเข้าใจสรรพสิ่งทั้งหมด แล้วการเดินทางสำรวจจิตใจของเราเนี่ย จริง ๆ แล้วคือการเดินทางสำรวจจักรวาลด้วยหรือเปล่า